สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพร้อมสาวน้อยครับมื้อนี้สาวน้อยเราหยุดงานนะครับเนาะ นี่ครับนี่สาวน้อยเอาสวัสดี FC นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็ออกมาตามล่าเสียงใหญ่ครับ บ่รู้ว่าสิมานบ่นะครับเนาะ โอ้ย มาครับสาวน้อยคือเก่ามื้อนี้ โอ้ครับเดี๋ยวสิพาสาวน้อยเพิ่นย่างไปพุ่นเนาะครับเนาะ มองที่ว่าเสียงใหญ่ๆเนาะครับเนาะที่มันลงนกดินก่อนมื้อนั้นคลิปมันตัดเดี๋ยวมานำเบิ่ง เทื่อมื้อนี้เทื่อมันฟุกนะครับเนาะ เทื่อหมานนะครับเนาะเอาฝากติดตามนะครับเด้อ ทางช่อง YouTube ติงลี่หล่อเท่จังอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อ อ๋อพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ย่างออกไปดีครับ สาวน้อยแล้วก็ได้ย่างไปผลครับ สาวน้อยอันสิไปใส่ทางไหนครับนี่
ใส่ทั้งสีฟ้าต้นเขียวพี่จ้ะ
หันหน้ามาเบิ่งก่อนตัวครับ หันหน้าให้พี่น้อง FC เบิ่งแหน่
ไปใส่ทั้งต้นเขียวพี่จ้ะ
เราสิไปใส่ทั้งต้นเขียวๆว่าซั่นครับ
เพื่อมันหมานมื้อนี้
โอ้ เดี๋ยวมันหมานว่าซั่นครับเราว่า
หยุดงานมาต่อนก เพื่อหมานจ้ะ
หยุดงานมาต่อนกว่าซั่น เอาเราก็มักนกคือกันล่ะครับ ผัวกับเมียนะครับเนาะ ต้องมักแนวเดียวกันจังสิอยู่นำกันได้นะครับเนาะมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้ย่างมา ฮอดแล้วนะครับเนาะ ผมสิหากิ่งใส่นะครับเนาะ สะท้อนแสงครับ มือนั่นผมใส่ทั้งนี้แหละครับมือน่ะ โอ้กล้องมืดครับ สาวน้อยเรากำลังย่างมากเลยครับ
หมดป่าหมดดงคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้สิหมานบ่หมานดอก
มื้อนี้ ใส่ชุดแดงครับพี่น้องคันบ่หมานก็เป็นนำชุดแดงเด้อครับมื้อนี้ นี่นะครับพี่น้อง มื้อนั้นผมใส่กิ่งนี่ครับ นี่บรรยากาศหนองสาคือเก่าครับ เป็นเดือนแล้วครับบ่ได้ใส่นี่ผมใส่กิ่งนี่แหละครับเนี่ยโอ้ยวิวงามขนาดครับ มัน ลงนกดินกันครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิจัดการมันเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนกิ่งใหม่แล้วครับเนาะ มารอลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ ครับ เอาหน่อยแล้ว ผมหากิ่งพันเก่ากันครับพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็เดินทำกิ่งนี้แล้วครับเนาะกิ่งเหมาะๆบันไดครับ ปวดมันคันอยู่ข้างในพุ่นครับ หลังจากที่ย่างเขามาหั่นมารอลุ้นนำกันครับพี่น้อง คันตั้งกล้องได้ก็สิตั้งเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้ ผมกับสาวหน่อยเราก็สิ ไปหาหม่องหลบหม่องลี้เนาะครับเนาะ นะครับตอนนี้ก็ได้ใส่แล้วครับมันมีแล้วครับพี่น้อง มีเยียว คุณครับอยู่ในย่างไปคุณแล้วครับคุณ ไปไปไป มันกินมากกว่านกเลย ถ้ามาบูปลาขาไล่เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเด้อ ลบหมองซ่อนนะพี่น้อง โอ้ยพุ่นพุ่นย่างไปพุ่น ครับพี่น้องดีอยู่น้ำพุ่มใหม่น้ำนี่มื้อนี้แหละ เอาครับ โอ้ บ่หมานดอกครับพี่น้องมื้อนี้ กลับแล้วครับ กำลังกลับ พี่สาวน้อยลาวหิ้วสัมภาระไปแล้วครับ
หมานพี่น้องเอ้ย
บ่หมานว่าซั่นครับ นกมันตื่นเสื้อแล้วครับ ลาวใส่เสื้อสีแดงมามื้อนี้
บ่หมาน บ่หมาน
เอาพี่น้อง ฝากติดตามทางช่องยูทูบด้วยครับเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ กดรับชมแล้วก็กดติดตามมันนะเด้อครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ ขอบคุณครับ